ต้นโกสน 10 แถม 1 กลับมาแล้ว ถึงแม้ช่วงนี้บ้านหลายท่านนะครับ น้ำท่วมน้ำเยอะครับผมนะขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันครับ แล้ววันนี้ครับผมนะเรามาชื่นชมยินดีกับต้นไม้สวยๆแบบนี้ครับ โกสนต้อนรับหน้าหนาวกันนะครับนะหลายพื้นที่ครับตอนนี้หนาวกำลังมาเยือนนะครับผมนะเรามีโกสนสวยๆในราคาเพียง 150 บาทจัดส่งฟรีครับ ความบันเทิงจะเกิดต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับโกสนสวยๆแบบนี้ต้นนี้มีนามว่ารวยทันใจครับ รวยทันใจครับ ยิ่งเข้าสียิ่งเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียวครับผมนะรวยทันใจต้นนี้ในราคาเพียง 150 บาทจัดส่งฟรีเรามีบริการเก็บเงินปลายทางมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันครับผม ต้นโกสนสวยๆต้นนี้มีนามว่าแผ่นดินทอง วันนี้คุณได้แผ่นดินทองใบใหญ่ๆสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้ไปเชยชมได้เลยครับ แผ่นดินทองครับผมนะต้นนี้ใบใหญ่มากครับ ความสวยความงามนั้น ไม่ประลองแผ่นดินทองแบบดั้งเดิมกันเลยทีเดียวนี่ต้นนี้แผ่นดินทองครับผม คุณชอบใบไม้ที่สดใสสีชมพูที่เป็นสง่าต้นนี้เลยทีเดียว หงเหินครับ หงเหินไม้สวยไม้งามต้นนี้ดูสิครับใบบิดเป็นเกลียวกันเลยทีเดียวครับสำหรับหงเหินครับผม และต้นนี้มีนามว่านาคนิวาสครับ นาคนิวาส ใบสวยๆใบแน่นๆแหมข้อใบทีเลยทีเดียวสำหรับนาคนิวาสครับผม ฟอร์มพุ่มนี่สวยมากครับ เนื่องจากว่าข้อใบเขาถี่และเป็นพุ่มได้ไม่ยากกันเลยทีเดียวครับ เห็นทรงใบเขาไหมครับหันแบบนี้ครับผมนะม้วนกลับนะครับผมเป็นอะไรที่สวยงามกันเลยทีเดียวครับผมต้นนี้นาคนิวาสครับ และต้นนี้พระพันวษาครับผมนะเข้าสีเขาจะเป็นสีชมพูนี่สีเหลืองแบบนี้ครับแล้วเขาจะเข้าสีชมพูให้คุณครับผมนะถ้าเขาเหลืองเยอะแสดงว่านั้นก็คือสีชมพูเยอะเข้าสีเยอะครับไม้ที่สวยไม้ที่งามลักษณะเด่นต้องเป็นแบบนี้ครับพระพันวษาครับ150 บาทจัดส่งฟรีครับ และต้นนี้ครับผมนะชื่อว่าจังหวัดมุกดาหารครับมุกดาหารเนี่ยไม้เข้าสีส้มส้มจนแดงแล้วจะสวยแบบนี้ครับผมนะหายากนะครับจังหวัดมุกดาหารครับผม และต้นนี้สร้อยระยะครับสร้อยระยะนี่เขาจะห้อยลงมาเป็นระยะแบบนี้ครับผมนะ สวยงามกันเลยทีเดียวครับน้องพร้อมที่จะโตพร้อมที่จะให้ลงกระถางใหญ่แล้วทีเดียวนี่เห็นไหมฮะห้อยลงมาแบบนี้ครับบ้านใครไม่มีแบบนี้ลักษณะแบบโคมไฟแบบนี้สวยงามกันเลยครับผมนะสร้อยระยะครับ ต้นนี้ก็ห้อยลงมาแบบไม่แพ้กันครับนะเข้าสีเป็นสีแดงครับผมนะแล้วสามารถอยู่แดดได้นะครับฝึกแดดได้เลยยิ่งโดนแดดยิ่งแดงครับนะแดดประมาณไหนล่ะ เด็กชาย อะไรนะ <laughs> เอ้าแดดประมาณครึ่งวันนะครับเป็นครึ่งวันเช้าก็ดีครับผมนะจากหนุ่มกำแพงแสนครับ และต้นนี้ครับไม้หายากเลยทีเดียวครับ Pink Panther ครับผมนะ Pink Panther สวยงามแบบนี้ครับมีใครรับก็เอาไปได้เลยเข้าสีจะเป็นสีแดงนะครับผมนะเป็นไม้แพงนะครับแต่ให้ไปในราคา150 บาทจัดส่งฟรีครับ ต้นนี้มีนามว่ามหานิยมครับผมนะให้คนนิยมชมชอบกันเลยทีเดียวกับมหานิยมครับผม สวยๆแบบนี้รับไปได้เลยครับ ตามติดด้วยวารีกุญชรครับวารีกุญชรหรือช้างน้ำครับผมนะเนี่ยมันมีหูช้างมีอะไรต่ออะไรเป็นไม้ที่สวยและมีราคาที่สูงนะครับผมนะวันนี้เอามาให้ครับวารีกุญชรครับผม และต้นนี้ครับสีสดสีใสแบบนี้มณีเมฆขลาครับมณีเมฆขลาฟอร์มพุ่มสวยๆรับกันไปได้เลยนี่เข้าสีแล้วครับและยอดเดินดีแบบนี้พี่น้องครับไปเปลี่ยนกระถางสวยๆครับหายากนะฮะมณีเมฆขลาครับ และพระเอกต้นนี้ครับผมนะ ยูโรป้าครับยูโรป้าสวยๆงามๆครับดูลายเส้นของเขาดิครับแม่สวยจริงๆครับใครสนใจต้นไหนนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0636974664 นะครับนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีในราคาเพียง150 บาทเท่านั้น ต้นนี้ครับนะเข้าสีสีแดงครับทรัพย์ประเสริฐฮะทรัพย์ประเสริฐแม่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วทีเดียวครับผมนะกับทรัพย์ประเสริฐต้นนี้150 บาทครับผมทรัพย์ประเสริฐ ต้นนี้พยัคฆ์ภูมิพิสัยครับผมนะเป็นไม้ใหม่ไม้ไม่มีจำนวนครับผมนะใครเก็บได้ก็เก็บไว้เลยทีเดียวครับพยัคฆ์ภูมิพิสัยครับผมนะ ไม่มีจำนวนนะฮะนะเป็นไม้ร่มลำไร นะฮะใครรับก็เอาไปได้เลยครับต้นนี้พยัคฆ์ภูมิพิสัยครับ เรามาปิดท้ายกับต้นนี้ครับอำนาจวาสนาครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้ใบจะเป็นชั้นๆคล้ายๆกับกุหลาบเลยทีเดียวครับผม อำนาจวาสนาครับใครที่สนใจต้นไหนครับผมนะโทรมาได้ที่เบอร์ 0636974664 นะครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ